น้องสัตว์ประหลาดเรื่องใหม่สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด นี่นี่คือสัตว์ประหลาดตัวเอกของเรา ตัวนี้คืออุลตร้าแมนตัวเกิด นู่นอย่าไปสนับสนุนมากดิ ตอนนี้สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดอาจจะอาจจะกรกำลังเตะ โอเคตอนนี้
นิจาอย่าใส่ของพี่นะนิจาสายตาไม่สั่น
ตอนนี้เราก็รายการได้จบลงไปแล้ว พักโฆษณาก่อนขนมเกลือย่างกรุบกรอบ เออเมื่อก่อนคุณสัตว์ประหลาดคุณดีใจไหมที่คุณได้เล่นเป็นเป็นสัตว์ประหลาดโหหมายความว่าอะไรคะคุณสัตว์ประหลาด แต่คุณอุลตร้าแมนคุณรู้สึกยังไงบ้าง
หนูเป็นยนต์ครับ
โอเค
สวัสดีครับครับ
ตอนนี้เริ่มการต่อสู้แล้วครับ
โอ้โห
ตอนนี้อุลตร้า
อุ้ยนุ่น
อุลตร้าแมนเตะต่อย ตอนนี้เด็กต่อยยังมองมันค่ะ
เอามา
สัตว์ประหลาดกับตอนนี้กำลังมองศัตรูอยู่ค่ะ อุลตร้าแมนก็ยิ้มฟันหล่อให้ค่ะ สัตว์ประหลาดโชว์กล้ามแล้วก็ตีท้องตุบตับใหญ่เลยค่ะ แล้วเราจะเป็นดู
ต่อสู้เลย
ตอนนี้ลงมาสำรวจการบ้าบอ แล้วตอนนี้
มาดิ มา มาดิ ไม่ให้มันกัดต่อสู้เลย มาต่อสู้ได้ เดี๋ยว ก็ยังไม่ได้อยากต่อ
ตอนนี้อุลตร้าแมนอยู่นิ่งพักกินชาอยู่ ตอนนี้สัตว์ประหลาดก็พักกินชา พักโฆษณาก่อน รถคันเก่ามาแล้วคันใหม่เอ้ย โอเคกำลังกับหนังสัตว์ประหลาดต่อค่ะ ตอนนี้สัตว์ประหลาดกำลังฆ่ากันอย่างประมาณค่ะ
เลย
ส่วน และตอนนี้หนังสัตว์ประหลาดของเราก็ได้จบลงไปแล้ว